เมื่อวานในโลกโซเชียลเขามีประเด็นร้อนคุณอุรชัย มีการพูดถึงเริ่มต้นเนี่ยที่โพสต์ของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล ในลักษณะที่ข้อสงสัยว่ามันจะมีสติ๊กเกอร์ จะเป็นรูปพระอาทิตย์ยิ้มบ้างละมีรูปกระต่ายมีรูปใบไม้บ้างละมันติดอยู่ที่หน้ารถบรรทุก ตอนแรกคุณวิโรจน์ก็โพสต์ด้วยความสงสัยเอ๊ะว่ามันเป็นรูปเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร
ครับ
มันก็เลยทำให้คอมเมนต์เนี่ยถล่มทลาย มาบอกให้หลายคนมาคอมเมนต์ว่าในลักษณะที่เข้าใจได้ว่ามันเป็นใบผ่านทางไหมตัวเลขเนี่ยเป็นเดือนนะเลขห้าเนี่ยคือหมายถึงเดือนห้าพฤษภาคม
ครับ
มีสัญลักษณ์ เป็นเหมือนการจ่ายส่วยรายเดือนตัวเลขก็จะมี
อืม
สามพัน ถึง ห้าพัน บ้างละปีปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทบ้างละนะคะบางก็บอกว่าเป็น วี ไอ พี Easy Pass
ครับ
แบบโบกได้แต่ห้ามถาม ไม่ต้องชั่งผ่านด่านน้ำหนักไม่ต้องชั่ง
อืม
ตอนนี้ข้อมูลหลั่งไหลมามากมายเลยทีเดียวแล้วก็มีการพูดถึงในสังคมออนไลน์นะคะแล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยว่ารถบรรทุกเนี่ยมันผ่านช่องทาง Easy Pass ไม่ได้นะเพราะมันเป็นคันใหญ่ด้วยแล้วก็ยังมีแชทไลน์หลุดออกมาในลักษณะที่แบบว่าให้แกะสติกเกอร์พวกนี้ออกไปพอเรื่องแดงออกมาเนี่ยติดเพื่ออะไรติดไปทำไมข้อมูลมากขนาดนี้
ครับ
จะไปทิศทางไหนจะไปยังไงต่อนะคะเราก็เลยจะชวนพูดคุยกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอยู่ในสายแล้วค่ะคุณวิโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดาวีครับ สวัสดีครับคุณอุรชัยครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
คุณวิโรจน์
ครับ
ก็เบื้องต้นก็อย่างนี้ครับเบื้องต้นนี่เอางี้ฮะไอ้คำว่า
ข้อมูลข้อมูลแบบอ่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ
easy pass เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคำแซวแล้วกันครับ แต่
ค่ะ
ครับ
ว่า จริงๆนี่ไม่เกี่ยวกับการทางพิเศษนะครับนะฮะดังนั้นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวการทางพิเศษเดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยขยี้อีกนะครับนะจริงๆก็เป็นคำแซวเฉยว่ามันผ่านง่ายๆจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ ถ้าเกิดมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะด่านก็ไม่ต้องชั่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
เจอตำรวจเรียกนะครับตำรวจที่ดีก็ ส่ายหน้าก็มีตำรวจที่ดีส่ายหน้าคืออะไรครับ ก็คือว่า รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะจะตรวจจะจับก็ลำบากใจนะครับเพราะกลัวว่าจะมีขาใหญ่โทรมาเคลียร์นะครับ
อืม
เห็นบอกคุณวิโรจน์น่าจะมีใครโทรมาเคลียร์หรือว่ามีพยายามมาเคลียร์ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
มันก็มีสายแปลกๆที่พยายามโทรเข้ามาอธิบาย ผมก็คิดว่ามันไม่ต้องอธิบายอ่ะนะคุณไปแก้ปัญหาน่าจะดีกว่า
ครับ
นะครับ
สายแปลกๆที่ว่านี่เป็นคนรู้จักหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าเขาพยายามจะทำความรู้จักก็เลยคิดว่าไม่อยากรู้จักดีกว่านะครับ
ทำความรู้จักแบบอยากจะสนิทด้วยถึงขั้นเสนอเงินด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าพอเรารู้แล้วอ้ออเป็นคนที่เราไม่อยากจะรู้จักแต่อยากจะมาทำความรู้จักเราก็ไม่อยากจะรู้จักนะครับก็คิดว่า
อืม
ไอ้ปัญหาแบบนี้มันไม่ต้องรู้จักก็ได้นะครับ ก็คิดว่า
ครับ
มันก็รู้อยู่แก่ใจเนาะใช่ไหมครับ
ดูเหมือนว่าข้อมูลพอหลั่งไหลออกมาเนี่ยมันไม่จบคุณวิโรจน์เลขห้าอาจจะตีความได้เป็นเดือนพฤษภาคมล่าสุดเห็นคุณวิโรจน์โพสต์เมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีเลขหกเตรียมไว้แล้วด้วยนะคะ
มีเลขหกแล้วนะเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับมันคือมันสะท้อนว่า ไอ้สติ๊กเกอร์แบบนี้ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับหลายคนก็เข้าใจว่าก็จะติดไว้ที่ตรงหน้ากระจกของรถบรรทุกใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ จากเบาะแสที่มีนะคนมาบอกเล่านะให้ฟังนะครับก็คือว่า ก็จะมีมาเฟียนะครับหรือว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปเคลียร์นะครับ กับข้าราชการบางท่านนะครับนายตำรวจนายตำรวจบางนายนะครับผมผมผมย้ำตรงนี้ว่าเราคงเหมารวมไม่ได้นะครับนะครับเราคงเหมารวมกรมทางหลวงทั้งกรมไม่ได้เราคงเหมารวมกองบังคับการตำรวจ
ครับ
ทางหลวงทั้งกองบังคับการไม่ได้นะครับแต่ในลักษณะรูปแบบแบบนี้คือไปเคลียร์กับตำรวจทางหลวงบางนายนะครับแล้วก็ข้าราชการกรมทางหลวง บางท่านนะครับ ในลักษณะเป็นเงินก้อนนะครับหลายแสนบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็
ครับ
จากนั้นก็มาผลิตเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็มาจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการรถบรรทุกนะครับแล้วก็ เพื่อนนะครับของพวกเราที่ ขับรถบรรทุกในการทำมาหากินโดยสุจริตนะครับคราวนี้ พอติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้ปั๊บ ข้อดีก็คือว่า ด่านชั่งน้ำหนักก็ไม่ต้องชั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรล่ะเวลาแล้วเจอเพื่อนตำรวจก็ ตำรวจเราก็ไม่กล้าที่จะโบกนะครับก็ทำได้ทำหน้าแค่เลิกลักเลิกลักแล้วก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่า
ครับ
บางทีตำรวจที่สุจริตเนี่ยท่านก็ลำบากใจนะเพราะเจออย่างนี้ก็เรียกไปตรวจไปเดี๋ยวก็เจอขาใหญ่โทรมาเคลียร์อีก
อืม
นะครับ
คุณวิโรจน์เงิน
คราวนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ปัญหาทีนี้ก็คือว่าการขนบรรทุกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายนะครับมันก็อาจจะเกินน้ำหนักถูกไหมครับพอเกินน้ำหนักก็จะทำให้ถนนเนี่ยชำรุดเสียหายและหนักข้อเข้านะครับก็จะใช้เป็น
ครับ
เครื่องมือในการขนย้ายนะครับสิ่งของผิดกฎหมายอีกนะครับอืม
ครับ เงินที่จ่ายมาเนี่ยนะครับ เขาจ่ายเหมา หลาย ๆ คันในเจ้าเดียวกัน หรือว่าต้องจ่ายเป็นรายคันครับ
ก็หลายคันครับก็สติ๊กเกอร์หนึ่งก็ถ้าเป็นระยะสั้นด่านไม่เยอะนะครับ ก็ สามพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับด่านเยอะนะครับระยะทางไกล
อ๋อ
ก็อาจจะ ห้าพัน บาทหรืออาจจะแพงกว่านั้นนะครับ
อ๋อ
อืม
คือสมมุติผมเป็นผู้ประกอบการ ผมมีรถบรรทุก สิบ คันในสังกัดผมเนี่ย ผมต้องจ่ายคันละหนึ่งใบเลย ไม่ใช่จ่ายเหมาแล้วได้ทุกใบมาติดทุกคันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เงินมันไปถึงไหนคุณวิโรจน์ได้เบาะแสมาไหมครับ
ใช่ใช่ยกเว้นว่าคุณยกยกเว้น
ครับ
เงินเนี่ยนะครับมันก็มีการส่งกันเป็นทอดๆที่เขาว่ากันนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวตรงเนี้ยฮะเดี๋ยวเราจะมีการเดี๋ยวผมจะมีการพูดคุยกับ สมาคมนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจขนส่งนะครับนะแล้วก็ เป็นกลุ่มนะครับของผู้ขับรถบรรทุกเนี่ยนะครับจะมาพูดคุยกันว่าจะหาจะหาแนวทางในการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรคืออย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
คือที่พอผมพูดเรื่องนี้ออกมาเนี่ยต้องต้องยอมรับนะว่านี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ปัญหาใหม่ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่อง เดิมๆที่ทุกคนก็ที่อยู่ในแวดวงของการขนส่งหรือว่ารถบรรทุกก็รู้กันอยู่แล้วดังนั้นสังเกตไหมครับว่าจะไม่มีการปฏิเสธหรอกว่ามันไม่มีจริงอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
พอการทางพิเศษท่านอธิบายมาว่ามันไม่ใช่ Easy Pass นะทุกคนก็ขำกลากนะครับว่าเพราะทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของการทางพิเศษอยู่แล้วล่ะแต่เป็นคำแซวนะครับเพราะว่ามันมี
อืม
การประพฤติแบบนี้มาตั้งนานละแล้วก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอืม ดังนั้นเนี่ยพอทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ามันมีเนี่ยเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มีใครเนี่ยที่กล้าเข้าไปทลายไอ้แหล่งผลประโยชน์แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันนะครับในรูปแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังนะครับที่ประชาชนและก็ผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งเนี่ยก็หวังว่าจะให้ก้าวไกลนะครับ เป็นรัฐบาลที่เข้าไปจัดการกับส่วยทางหลวงแบบนี้สักทีนะครับ
ครับ
อย่างนี้จะ
แล้วก็เป็นนิมิตหมายดีนะครับที่ที่ทางท่านผบตรก็ออกมาขานรับว่าถ้ามีเบาะแสอะไรก็พร้อมที่จะจัดการอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะครับ
ค่ะ ในส่วนค่ะในส่วนคุณวิโรจน์เองจะขับเคลื่อนยังไงต่อไปถ้าหลังจากมีข้อมูลเข้ามาอย่างนี้แล้วค่ะ
ว่าเบื้องต้นนะครับก็ผมคิดว่าการปรามกันแบบนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณให้หยุดละนะครับเพราะว่าคือการทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้มันส่งผลเสียอย่างมากเอางี้มันส่งผลเสียไงรู้ไหมครับก็คือสมมุติถ้าเกิดมีส่วยทางหลวงแบบนี้ ส่วยต่างๆก็ต้องถูก เพิ่มเข้าไปในค่าขนส่งถูกไหมครับ
ครับ
พอค่าขนส่งแพงขึ้น มันก็จะถูกสะท้อนผ่านราคาของสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับทุกคนนะครับก็ต้องแบกรับกับค่าครองชีพที่แพงขึ้นใช่ไหมครับแล้ว ถามว่าเกิดอะไรอีกนะครับพอบรรทุกเกินนะครับบรรทุกน้ำหนักเกินก็ทำให้ถนนหนทางเนี่ยนะครับชำรุดทรุดโทรมก็ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการซ่อมบำรุงอย่างที่ ไม่ควรจะเป็น
ครับ
งบประมาณแทนที่จะเอาไป จัดสวัสดิการนะครับให้กับประชาชนก็ต้องมาซ่อมถนนหนทางแบบนี้ที่สำคัญที่สุดพอถนนมันชำรุดผู้ขับขี่ยวดยานก็ต้องเสี่ยงอุบัติเหตุอีกและบางครั้งที่ผมบอกครับไอ้สติ๊กเกอร์แบบนี้ก็ทำให้เป็นเครื่องมือในการขนย้ายขนถ่ายสินค้าหรือสิ่งผิดกฎหมายอีกนะครับมันเกิดปัญหาสังคมอะครับแล้ว ไอ้การขนส่งบรรทุกเกินเนี่ยผมถามผู้ประกอบการการขนส่งถามว่า เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยครับเพราะสุดท้ายเนี่ยการขนส่งเยอะๆนะครับคุณก็ไปฟันราคากันไปปรับราคากันอยู่ดีสุดท้ายมันก็ไม่คุ้มกับค่าบำรุงรักษารถยนต์หรือรถบรรทุกอยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับผู้ประกอบการสุดที่ประกอบการสุจริตก็เดือดร้อนนะครับ
คุณวิโรจน์ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีอะไรดีเลยนะครับ
นี่เป็นการประกาศศึกกับข้าราชการโกงหรือเปล่า ประกาศศึกก่อนเปิดสภา
จริงๆมันก็ไม่ต้องถึงกับประกาศศึกนะครับข้าราชการบางท่านที่ประพฤติมิชอบเนี่ย ก็ไม่ควรจะมีที่อยู่ในวงราชการอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ครับไม่ควรอืม
ผมต้องถามกลับด้วยซ้ำไปว่า ผมต้องถามกลับว่าที่ผ่านมาเป็นสิบปีเนี่ยเราปล่อยให้แบบนี้มันมีเกิดขึ้นได้ยังไงถูกไหม
ครับ
จนกลายเป็นเรื่องแบบปกติ จนสิ่งที่ผิดปกติกลายเป็นเรื่องปกติผมว่ามันมันเป็นความไม่ปกติละถูกไหม
ครับ
ดังนั้นในวันนี้ผมคิดว่าเราเราเราไม่ได้ทำเรื่องนึงที่มันยิ่งใหญ่เลยเพียงแต่ว่าเราทำเรื่องนี้มันควรจะเป็นไม่ควรจะมีในโลกนะฮะให้มันให้มันหมดไปเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลามีคนมีอำนาจเข้าไปดูแลการบริหารอะไรต่างๆนานาก็ถูกตั้งคำถามนะครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงที่จะปะทะกับหน่วยงานราชการหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหแรงต้านนี่มันสุดยอดระดับหน่วยงานราชการที่บางคนอาจจะมีการทุจริตโกงกินคุณวิโรจน์มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
สำหรับผมคิดว่า ไม่เห็นจะต้องกลัวแรงต้านนะเพราะผมคิดว่าเพื่อนข้าราชการที่ดีเนี่ยมีมีอยู่เต็มไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนก็ได้แต่ใส่หน้าแล้วก็อิจฉาละอาใจถูกไหม
ครับ
ผมว่าข้าราชการที่ในกรมทางหลวงเนี่ย ที่ประพฤตินะครับแล้วก็ทำหน้าที่โดยสุจริตเนี่ยนะครับก็พร้อมจะให้ความร่วมมืออยู่แล้วแล้วหลายคนก็รู้สึกผมเข้าใจว่าสะใจด้วยซ้ำไปที่ปัญหาเหล่านี้มันจะได้จัดการสักทีถูกไหม
อืม ครับ
แล้วก็เพื่อนตำรวจทางหลวงนะครับที่ตั้งใจทำ ทำทำทำหน้าที่อ่ะ ทุกคนก็อยากจะปฏิบัติหน้าที่โดยสบายใจถูกไหมลองลองดูสิ ทุกวันนี้อย่างกรณีเอาง่ายๆครับอาจจะเทียบเคียงกันไม่ได้เนาะแต่ว่าอาจจะเทียบเคียงเคียงกันไม่ได้เป๊ะๆนะอย่างกรณีสวทรงเออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจท่านก็ทำทำหน้าที่โดยสุจริตนะออกหมายจับโดยโดยโดยตามหน้าที่ทุกอย่างอ่ะถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างเนี่ยเช้าปรากฏออกหมายจับประมาณคล้อยบ่ายปรากฏว่า
ครับ
ถูกขาใหญ่ถูกบิ๊กนั่นบิ๊กนี่โทรมาแล้วก็ให้ไป ถอนหมายจับอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายถูกดำเนินคดีด้วย ถูกตั้งกรรมการสอบด้วยนะครับอย่างเงี้ยตำรวจที่ดีเนี่ยเขาก็รู้สึก หมดหมดกำลังใจท้อแท้ถูกไหมครับผมคิดว่าเพื่อนตำรวจทางหลวงที่
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเนี่ยก็พร้อมให้ความร่วมมือในการจัดการแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยผมไม่ได้กังวลเลยนะครับ
อืมอืม
จะเดินหน้าค่ะจะเดินหน้าส่งหน่วยงานอะไรให้ให้ตรวจสอบไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วมันอาจจะ
คนดีจะกลัวอะไร ผมคิดว่า
สาวไปถึงต้นตอได้ไหมหรือจะถูกตัดตอนหรือเปล่าคุณวิโรจน์
ตรงนั้นก็ต้องพิจารณาตามประจักษ์พยานแล้วก็หลักฐานก่อนถูกไหมครับในวันนี้เนี่ยเราเบื้องต้นเนี่ยเอาว่าความสำคัญที่สุดคือต้องหยุดพฤติกรรมหรือว่า ต้องทำให้มันทุเลาลงให้ได้อะคือถ้าเกิดใครยังฝืนทำดื้อทำก็ต้องให้มันหัวซุกหัวซุนให้ได้
ครับ
นะครับคือจะมาทำกันแบบโจ๊งครึ่มมองเป็นเรื่องปกติเนี่ยผมว่ามันคงไม่ใช่ยุคก้าวไกลอะนะครับ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าเบื้องต้นต้องหยุดให้ได้ก่อนสองการหารือ สมาคม ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ตัวแทนของผู้ประกอบการกิจการขนส่งและรถบรรทุกต่างๆเนี่ยก็เพื่อ รวบรวมนะครับ หลักฐานแล้วก็ โยงใยให้เห็นพฤติกรรมพฤติการกลไกของการทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้เนี่ยให้มันครบถ้วนจากนั้นเนี่ย
ครับ
ผมรู้ว่ามันยากแต่ถ้ามันโยงไปถึงข้าราชการผู้ใหญ่ท่านไหน นะ มันสุดท้ายมันก็ต้องส่งเรื่องไปที่ปปชถูกไหมครับ
ครับ
แล้วไอ้เงินสีเทาเงินสีดาวเงินสีเทาเงินสีดำที่ท่านหามาด้วยการกดขี่ผู้ประกอบการที่เขาทำงานด้วยความ เหนื่อยยากนะครับแลกมาด้วยหยาดเหงื่อเนี่ยนะครับรีดนาทาเลนเข้ามาเนี่ยแล้วคุณมาร่ำรวยบนความเดือดร้อนของคนอื่นจากการกดขี่คนอื่นเนี่ย ผมว่าณวันนี้ก็ นะครับเอาความโลภของท่านกอดเงินตรงนั้นไว้แน่นๆนะครับแล้วสาวถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเอาปปงไปยัดไปไปอายัดเงินแน่นอนไปยึดทรัพย์คืนแผ่นดินแน่นอน
อืม
ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องก็ผมรู้ว่ามันยากในการสาวถึงเนาะเพราะมันเป็นขบวนการโยงใหญ่ซึ่งผมคิดว่านี่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็คง ก็คง เราคงจะเลิกไม่ได้นะครับหลักฐานถึงก็ลุยเมื่อนั้นนะครับหลักฐานไม่ถึงก็ต้องสาวต่อไปนะครับก็ยังมีกลไกกรรมาธิการต่างๆถูกไหมครับแล้วก็การทำงานร่วมกันกับภาคประชาชนแล้วก็ยังมีเพื่อนข้าราชการที่ดีที่ส่งเบาะแสมาให้อย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่า
ครับ
คนทำไม่ดีอะนะครับ นะคนประพฤติชั่วคนประพฤติไม่ชอบเนี่ย มันก็คงได้ใจได้ไม่นานนะครับแล้วถ้ายังย่ามใจไม่เลิกนะครับถึงเวลาก็คงต้องจัดการให้สิ้นซากนะครับทลายทั้งหลังเท่านั้นเองรอแค่ว่า
ครับ
จะดับศูนย์วันนี้หรือดับศูนย์วันหน้าก็เท่านั้นเองนะครับ
ครับ เอาล่ะคุณวิโรจน์เรื่อง
ก็เอาง่ายๆครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้เงินแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่ายังยัง ถ้ายังจะหาเนี่ยแล้วคุณคิดว่าการร่ำรวยแบบนี้มันภาคภูมิใจเนี่ย ผมจะทำให้คุณสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับเอาว่าไม่ให้เหลือแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับ
อืม
คุณวิโรจน์เห็นมีคนบอกว่าตื่นเต้นกับส่วยทางหลวงแล้วอันจะมีส่วยอื่นๆตามแนวชายแดนแรงงานข้ามชาติสารพัดส่วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ลำดับถัดไปเนี่ย จะไปยังไงต่อไหมคะมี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 จะแพรมๆไหม
ถูกต้อง โอ้เยอะมากนะครับ
อืม
ก็ยังมีในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ นะแรงงานต่างชาติที่เข้ามานะครับก็มีเรื่องของส่วยมีเรื่องของ การเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมายนะครับไอ้เรื่องนี้คือมันผมว่า มัน มันมันกระทำผิดในเรื่องในเชิงของมนุษย์มนุษยธรรมด้วยซ้ำไปนะครับยังมีเรื่องของการขนสินค้าผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
ผ่านด่านศุลกากรนะครับ แล้วก็อาจจะมีทั้งเรื่องของ เรื่องของเรื่องที่ดินอีกนะครับในเรื่องของการ ประเมินมูลค่าที่ดินบ้างนะครับประเมิน เรื่องของการโอนที่ดินต่างๆเนี่ยก็มีเบาะแสแจ้งเข้ามาแต่เราเรียกว่าเราทำทีละเรื่องแล้วกันนะครับและผมเชื่อว่าทั้งเรื่องที่ดินก็ดีศุลกากรก็ดีการ แรงงานใน แรงงานต่างประเทศนะครับแรงงานต่างชาตินะครับตามตามแนวชายแดนก็ดีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆหาเบาะแสแล้วก็จะจัดการให้หมดนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้
ครับ
ไม่มีใครสบายใจกับเรื่องของส่วยการเรียกรับสินบนแล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันแล้วครับนะ
ครับ
ก็
ครับ
เราก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่นะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้รบกวนคุณวิโรจน์เท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับเรื่องปราบโกง
ครับ ครับขอบพระคุณครับอุรชัยครับขอบคุณครับคุณดาวีครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับก็ขอให้ไว้วางใจครับแล้วก็ เดี๋ยว สิ่งดีๆคงน่าจะทยอยกันเกิดขึ้นให้กับประเทศเราครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะคือข้อมูลที่คุณวิโรจน์ได้เนี่ยคุณวิโรจน์แค่เหมือนโพสต์ข้อสงสัยและหลังจากนั้นพอมันมีข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นผบตรเองก็ได้มีการสั่งการให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยตรวจสอบโดยด่วนแล้วนะคะหากพบว่าข้าราชการตำรวจเนี่ยทำผิดมีหลักฐานอะไรก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทั้งทางอาญาวินัยและการปกครองด้วยนะคะ
ครับ มีคำชี้แจงออกมาจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเมื่อสักครู่คุณวิโรจน์ก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวมันเป็นคำที่เขาอุปมาอุปไมยขึ้นมาว่าพอติดสติกเกอร์นี้แล้วเอาพูดกันตรงๆแล้วกันใช้สิ่งที่คุณวิโรจน์กล่าวอ้างเมื่อสักครู่ติดสติกเกอร์นี้แล้วเท่ากับคุณจ่ายส่วยแล้ว
ค่ะ อืม
คุณสามารถที่จะผ่านด่านตรวจผ่านด่านชั่งน้ำหนักเขาเลยใช้คำว่า easy pass คือมันผ่านง่ายผ่านตลอด
เหมือนเป็นคำแซวไม่ใช่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงว่าหน่วยงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
คำแซว ครับ
Easy Pass นะคะ
เขาไม่ได้หมายถึงเป็นบัตร Easy Pass
ค่ะ
ที่คุณใช้ขึ้นทางด่วนกันของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแต่ว่าก็แฟร์ๆผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในการทางก็คงรู้
อืม
ว่าคุณวิโรจน์หมายถึงอะไรแต่เขาก็ต้องแถลงแบบนี้แหละเพราะมันมีคำว่า Easy Pass ซึ่งเป็นเป็นสินค้าของเขาไงเป็นเป็นเทคโนโลยีที่เขานำมาใช้นะครับก็เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดก็ต้องแถลงแหละแถลงออกมาแล้วจะโดนแซวกลับหรือว่าจะสร้างความเข้าใจอะไรได้เพิ่มขึ้นมันก็ถือว่าดีทั้งนั้นนะครับในกรณีคุณวิโรจน์บอกว่าจ่ายรายคัน สมมุติผมมีรถบรรทุก ผมทำรถบรรทุกผมมีสิบคัน คุณดาวีคุณจะมาเก็บส่วยผมใช่ไหม คุณบอกคันละเท่าไหร่ ห้าพัน บาท
ต้องแล้วแต่เส้นทางถ้าวิ่งต่างจังหวัดหรืออะไรยังไง
รายเดือน อ่าผมต้องจ่าย ห้าหมื่น เพราะผมมีสิบคัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจ่าย ห้าพัน บาทแล้วเหมาทั้งสิบคันได้ติ๊กเกอร์สิบใบไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นด้านล่างมีเลขไทยอยู่สติ๊กเกอร์นี้มีเลขห้า อุปมาอุปไมยว่าเดือนห้าหรือเปล่าพฤษภาคม
ก็ล่าสุดที่ถามคุณวิโรจน์ที่โพสต์มามีเลขหกแล้วแล้วก็เป็นพระที่สีส้มๆด้วยนะ
ครับ อืม ออกสีส้มด้วย
ของเดือนหก
โอ้ตายแล้ว เป็นเลขหก
ค่ะ
นี่เดี๋ยวโดน คนโกงหาว่ารู้ทันต่อไปเปลี่ยนเป็นเลขโรมันอ่านยากหน่อย
ค่ะ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวใหม่ของคุณวิโรจน์นะครับเรียกว่า
แล้วก็ต้องรอดูนี่แหละว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรมทางหลวงจะออกมายังไงบ้างนะคะ
ใช่ นี่เรียกว่าเปิดเกมก่อนเปิดสภานะ
ค่ะ
สภายังไม่เปิดเลยนะครับมาเปิดเกมแล้วเรื่องของการตรวจสอบการทุจริตคำถามสุดท้ายที่คุณดาวีถามว่ามีเรื่องอื่นนะมีเรื่องชายแดนพรมแดนอะไรต่างๆนานาเขาเลย แง้มออกมาเลยใบ้ก่อนเลยมีทั้งค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติการข้ามพรมแดนผิดกฎหมายแรงงานทุกๆเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมทั้งสิ้น
ค่ะ
สิทธิมนุษยชนทั้งสิ้นนะครับ